ครับผมวันนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ จากโรงพยาบาลจะแนะนะครับ ไหนทุกคนขอเสียงหน่อย โอเคครับหกโมงตรงนะครับวันนี้เราออกเดินทางจากโรงพยาบาลจะแนะนะครับ เพื่อเดินทางสู่ นครหาดใหญ่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สมาชิกเรามีทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราออกจากโรงพยาบาลจะแนะนะครับลาก่อนนะครับอีกสามวันเจอกันใหม่นะครับถ้าเรามีชีวิตอยู่ นะครับนำทีมโดยป๋าครับป๋าป๋ายกมือหน่อยครับ โอเคครับผม โอเคครับขอเสียงเลยครับไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกครับหลังจากที่กำลังจะออก
รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยออกข้างนอกเลย
โอเคครับวันนี้เราจะออกในเมืองนะครับ
ครับผมเป็นเป็นครั้งแรกของชมรมที่ว่าออกนอกพื้นที่
หลังจากที่เรากบดานอยู่ในป่ามานาน
ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง
ครับผม ก็
คอยติดตามดูแล้วกันนะครับ
โอเคครับผม โอเคครับก็จบการรายงานนะครับการออกจากโรงพยาบาลเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ